ครูขอถามความรู้สึกหน่อย
ค่ะ
ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ความรู้สึก
ค่ะ
รายงานตัวนิดนึงได้ไหมครับรายงานตัว
ได้ค่ะ รายงานตัวยังไงแพรค่ะ
อยู่คนจังหวัด
จังหวัดกระบี่
กระบี่นะกระบี่เดี๋ยวครูขอถามความรู้สึกตอนนี้เป็นการเคลื่อนที่แล้วครั้งแรกของ น้องแพร
ของ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้น กลัวทำไม่ถูก
เราไม่ถูกครูก็ตื่นเต้นนะ
<laughs>
<laughs> กลัวตื่นเต้นเหมือนกัน ตอนนี้จะเคลื่อนที่นี่จะมีความรู้สึกไงบ้างมีความรู้สึกไหม
ค่ะ มีความรู้สึกว่า จะต้องเร็วกว่าเดิม เพราะว่าแบบเราต้องแบบจำไม่ได้
เดิม ยัง ครับแล้วก็ยังตื่นเสียง
เพราะบางทีเราแบบ ใช่ตื่นเสียงข้างๆด้วย
ข้างด้วย
ค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกดีกว่าเก่าไหม
ดีกว่าเก่าค่ะ
ดีกว่าเก่านะครับ
ค่ะ ดีกว่าตอนที่เข้ามาในสนามตอนแรก
เข้ามาใหม่ๆแล้วทำไมถึงต้องคิดจะมาเรียนปืน
คิดจะมาเรียนปืนก็คือดูข่าวเยอะแล้วก็แบบเป็นคนเป็นโรคแพนิคด้วย
ดูข่าว เยอะ
แล้วก็แบบ
ครับ
คิดว่ากลัว
ตัว
กลัวอยากจะป้องกันตัวค่ะ
ป้องกันตัวครับ
ค่ะ แล้วก็ป้องกันคนรอบข้างด้วย
ขอรับ
ค่ะเผื่อวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเราเผื่อมีสติจะได้ช่วยเหลือได้
ได้ช่วยเหลือนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาเคลื่อนที่ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแพรพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
คุณแพรพร้อมกลับหลังหัน เดินครับเดินไปใส่ร่มน้อย